สวัสดีวันอังคารที่15นะครับ วันนี้ มาตีผึ้งหลวงนะ มีคนไปบอกที่บ้านนะครับเมื่อวานนี้ เลยมาดูนะครับรังไม่ใหญ่ครับนั่นนะครับ รังไม่ใหญ่ครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับ อยู่ชายน้ำครับชายคลอง เป็น ที่พักน้ำ ไปลุยกันดีกว่า เกาะอยู่ต้นสะเดานะครับ ต้องมุดนะครับ น่าจะมีน้ำหน่อยเดียวนะครับเดี๋ยวจะเอาแต่ น้ำไปนะครับนี่ครับ น้ำไม่เยอะครับดูแล้ว แต่ตัวเราไม่เอาแน่นอนครับ โอเคครับเดี๋ยวขอขึ้นก่อนนะครับ อุปกรณ์พร้อมครับวันนี้ นี่เราใกล้ชิดผึ้งชนิดที่ผึ้งยังไม่กระดิกเลยนะครับ โดนควันยังไม่บินเลยนะครับตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต รังแก่พอสมควรนะครับ หัวน้ำนะครับ โอเคอยู่นะครับ โอเคครับขออนุญาตตัดก่อนนะครับ มือเดียวครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตีลงมาแล้วนะครับ ร้อยครับที่เหลือปล่อยไว้นะครับ นี่ครับน้ำผึ้ง นี่นะครับ น่าจะได้ประมาณสักขวดหนึ่งได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ มาตีรังที่สองนะครับ ผึ้งหลวงนะครับ ขี่รถมาแวะเข้ามา ที่บ้านคนรู้จักนะครับเลยมาดูนะครับเคยมีนะ เจอผึ้งหลวงนะครับ ก็เลยต้องตีเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้โรงเรียนเปิดนะครับ วันนี้ครูไป ประชุมเกษียณอะไรไม่รู้นะครับ นี่นะครับ รังก็ไม่ใหญ่มากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตจุดไฟก่อนนะครับ อยู่บนต้นโพนะฮะ นี่นะครับ หัวน้ำนะครับยังไม่ปิดนะฮะ พอมีนะครับไม่เยอะ เอาแต่น้ำนะครับไม่เอารังนะครับ โอกาสหน้าเผื่อมาใหม่นะครับ โอเคครับ ไปเจอกันข้างล่างนะ ได้ลงมาแล้วครับ
อือหือ
ดู คนกิน <laughs>
อย่าถ่าย
อันนี้ เกสรฮะ เกสรเยอะกว่าน้ำอีก เป็นโลเลยครับ ภารกิจลุล่วงครับวันนี้อื้อหืออีกแล้วครับดูคนกินอื้อหืออีกแล้วครับ หวานเหมือนน้ำผึ้งเชียว
เอาให้พี่เขา ไว้หน่อยดิพี่ตั้ม
นี่ไงเอาลังเล็กให้ครับดิ
เขาไปกินอย่างงู้น
เอาอย่างนู้นไปกินดีกว่า มิมวันนี้ครับโชว์หน่อยดิ
จะมีแยงยกไหม
มีดิ นี่ผึ้งมิมวันนี้นะครับ เจอผึ้งหลวงสองลำที่เหลือผึ้งมิมอะ ในบ้านถือผึ้งมิม พอบ้านถือผึ้งหลวงฮะ
อ่าน้ำตาลเลยฮะ
สวยๆนะฮะ
อ้าวแล้วก้อนเก่าอ่ะ
ก้อนเก่าอยู่ข้างล่างไง สองลังนะครับอันนี้
และอันไหนคือก้อนเก่า
ก้อนเก่าอยู่ข้างล่างไง
ดูน้อยดูเล็กกว่าก้อนบน
รวมๆแล้วน่าจะได้2 ขวดกว่าๆนะ
ถึงเลย
ประมาณนั้นแหละ โอเคครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฮะ ขอบคุณครับ